สรุปแล้วกินที่ร้านเลยใช่ไหม
ใช่
เออ เอานั่งกินข้าวเปียกเลยพี่น้อง ตอนนี้กินขนมรอ คันนี้ถือเมียกะมันกะสิบ่แซ่บเนาะ ฮ้อนๆ นะกินอยู่นี่โลด
เออ เอาใส่ซอสพริกซื่อ
เออ น้องเอาผักมาให้แล้วพี่น้อง
อุ้ย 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 มันฮ้อน มันฮ้อน
หืม
มา มา เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ฮ้องให้เดี๋ยว
เออ กินร้านนั้น กินร้านในบ้านน้องม่อนเลยล่ะพี่น้อง
น้ำนี่ไป จานให้ด้วยนะ ไปหนึ่งจาน ห้องนี่เนาะ จานยาง
อันกินในร้านนั้น ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ผู้สาวขาย
ใช่อันนี้นะ เออ ไม่ใช่อันนี้ก็เอาออกไป
นะ เจ้าก็สิบ่ฮู้จักเขาเนาะ เจ้าจากบ้านไปก็ตาอันน้อยๆ เนาะ
ไผ
อันน้องหลานๆ ลูกๆ หลานๆ บ้านเจ้าขึ้นใหม่ เออ แต่เจ้าตะกี้เจ้าก็เป็นเด็กน้อยเนาะ <laughs> กินลูก ก็คือใส่มือคือเก่า คือว่า อ้าว จานแม่เอามาใส่ให้ ให้แม่กับลูกกินก่อน ข้อยยังกินทีหลังพี่น้อง
เจ้ากินนำข่อยนี่มันเบิดดอก
เออ ตากล้องน้ำลายแตกก็อดเอาซะก่อน แล้วกินทีหลัง
มันมาตอบมันว่าอีวาดบ่ได้กินข้าว อีวาดก็บ่ตายออก อีวาดบ่ได้เต้า อีวาดตายออก อ้าว ตกเต้าเป่าได้ตายออก
แซ่บ ตัวนี้ไงครับ
มักปานใดก็บ่เต้าเป่า มักแห้ง
โอ้ย จะมันแหงนคักเนาะ ที่แรกเพิ่นว่าจะเมียกินเฮือน ก็เลยว่าเจ้าสิบ่แซ่บเด้เนาะ ตากล้องน้ำลายแตกนำแล้วบัด
เจ้าก็สั่งเอาอีถ้วยของเธอน่ะ
เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้คลิปให้เจ้าก่อน กินลูกกิน
น้ำ
<laughs> จะมันตักกินคักเนาะ โอ้ เอาจั่งซั้นเลยติลูก ป๊าดโธ่
เก่งเนาะ
แซ่บแฮงบ่ ตัก เออ ตักเอาไป อิ่มบ่บุเพิ่นน่ะ ซองเดียว
เขาแม่นกินข้าวแล้ววัน
อิ่มแล้ว อิ่มก็พอแล้ว
ไปได้ตื่นไปได้เนี่ย
ปลาขาวทอง
คันว่ามันอยู่ป้าตัวเดียวกินแต่กระตา แม่บุญกับแบ่งมากินน้อยหนึ่งเลยค่ะ ก็อยู่เฮือนแม่ใหญ่หวาน
ที่มันเฮ็ดโพดเนาะ พี่น้องเบิ่งดู
ฝรั่งก็มาแต่ใจฝรั่งไทย
มื้อนี้มันมีบุญอีหยัง เขาเจ้าคือเปิดเพลงกันเนาะ
มันเก่งนะมันน่ะ
เก่งแล้ว กินเก่ง เฮ้ย แม่กับลูกนะเนาะ ไผกินเก่งกว่ากัน
มะนาวกินเก่งกว่าแม่อีก
ต้มกะหลายเลย เพื่อนแคมทางกะบ่หลาย แต่กะหลายนี่คือ
แต่ว่ามานาเนี่ยเรากินเราเคี้ยวหน่อยลูก เราบ่ค่อยเคี้ยวเลย เราบ่มีแข้ว เราเลยบ่เคี้ยวบ่
อันกินน้ำ กินน้ำ
อยากกินน้ำเขียว
กินหลายอย่าง
เอาไว้กินรถ เอาไว้นำทางพุ่นละ โอเค เปลี่ยนกัน
ฝา ฝา อันนี้ฝา ฝา
เอาพ่อเอาให้
ฝาของเขาอ่ะ
พ่อทำหาย มันหล่นลง บ่ได้เอาขึ้น เบอร์ต้องปิดฝาอีกเด้ ทางเพิ่นมา <laughs> ต้องปิดฝา กิน เอากินคักๆ
โอ้ย มันแซ่บน้ำปลานั่นเสร็จแล้วเนี่ย
นี่พี่น้อง กินแน่ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นลูกหยังกินแน่
เป็นยังแบบนั่งอยู่ หมดแล้ว พอ แล้วก็พอ ไว้พอกินกัน
ตักเส้นให้เพิ่นนะ
ปิดไป
ว่าลงผสมน้ำเพิ่น ได้ 9 นาทีแล้ว เออ
เวลาบ่มีอะ เห็นอย่างนั้นเด้ ฉันก็ยังกิน แล้วแต่มื้อ
โอ้ย ข้อยมักแต่ท่าหุบนี่นะ ทรงผมแม่คือเฮ็ดแบบนี้บ่
คนงาม
โอ้ นั่งนิ่งพี่น้องเอ้ย 9 นาทีครึ่งแล้ว เอาลูกละ ให้มันฮอด 10 แล้วลูกละเด้อ เก่งมาก ความหมายเก่งที่ว่าเพิ่นนั่งนิ่งอะนะพี่น้อง เพิ่นบ่เลียนไปเลียนมานะ ถือว่าเก่งนะ ว่าผู้ใดมาน่ะ
พี่หอม
พี่หอมมาแล้ว พี่หอมมา พี่หอมมา ซื้อหยังหอม
ลาบ
ซื้อลาบพี่น้อง
เอาลาบดิบแน่
สาวหอมมันมาซื้อลาบไปเพิ่นน่ะ หลานพี่น้อง ลูกแม่เสี่ยว
ไปกินลาบดิบก็ซื้อดิ
เออ อ้ายเพิ่นว่า เอา โอเคเนาะ สำหรับเฮาก็สิลาไปก่อนพี่น้อง เอา